สวัสดีค่ะมากินข้าวกับป้ากัน
มากินข้าวกันเร็ว
วันนี้ป้ากินข้าวกับอะไร ปลาดุก ผัดถั่ว น้ำจิ้ม และนี่ก็คือข้าวผัด
เดินมาสะดุดรักเพราะมัวแต่มองเธอ
ข้าวผัด นี่ข้าวผัด อ่ะนี่ก็ป้า
มา
อ้าวทำไมไม่รอกินส้มตำอ่ะ
ฉันไม่กิน
เสร็จหรือยังเธอ
ยัง
กำลังกินข้าวอยู่
อืม กินยากกว่า อืม เนี่ยเธอจะกินไหม
กินเราส้มตำอีกอย่างหนึ่งนะคะเนี่ย แต่ว่าป้าเขาไม่ค่อยถนัดหรอกส้มตำ เขาถนัดอันนี้
ใช่
กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดป้าบอก
รุ่นนี้มีแต่สิคาวนั่นแหล้ว คาวเด้ปลาดุกปิ้งก็ดาย
อืม
เกมที่เธอให้ฉันน่ะมันซักไปแล้ว
นี่ก็เบเบ้ เดี๋ยวป้าเล็บม่วงก็จัดอันนี้แหละ
อืม พวกฝรั่งมังค่าทั้งหลายนี่ กินของอย่างนี้ไม่เป็น
บ่แม่นว่าบ่แซ่บบ่น้อ ข้อยบ่กินดอกมันบ่แซ่บ สเต็กไคแหน่เว้ย
เก่งไหม
มีมะม่วงด้วย เก่งมากดูนะคะ ป้ากินผักนะ
อืม กินเนี่ย อร่อย ไม่ถือเป็น เนี่ยผักเนี่ย อืม
เบเบ้
เผ็ดนะ
วูบวูบวาบวาบต้องขออภัยนะคะ
อืม
เบเบ้
เอาลูกอ่ะ มา อร่อยอร่อย อืม
ป้ากินปลาดุกย่าง ป้าไม่รอส้มตำ ตำบักแตงซื่อๆดอกพี่น้อง ผัดถั่วค่ะ ปลาดุกปิ้งตัวหนึ่ง แล้วก็พริกน้ำปลา อ๋อ น้ำจิ้มส้มหน่อย มีข้าวผัดด้วยนะคะ ข้าวผัดหนึ่งกะละมัง กินกับตำแตง เมื่อเช้านี้เกือบไม่ทันพระ มัวแต่ฟังป้าเรียกหาหลานรัก เมื่อเช้าป้าหาเบเบ้ไม่เจอ เดินหารอบบ้าน นั่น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 
ถูกแล้ว
ลูกล่าลูกล่า
ใต้โต๊ะนู่นน่ะข้างนอก มันไม่หายใจให้ได้ยินเลยนะ มันแอบไง
มันแอบ
อืมมันแอบยาย
เบเบ้เบเบ้ซ่อนตัว รู้ค่ะว่าอยู่นี่แหละไม่ไปไหนไม่ออกเบเบ้ไม่ออกนอกรั้วอยู่แล้ว
กลัวงูกลัวอะไรไหม
แต่ว่า ป้าเรียกหาแล้วมันไม่ยอมออกมา ซ่อนตัว
อืม ดู
ดื้อจริงนะถึงแล้วมันออกนอก
ได้วิ่งไปใส่หน้าบ้าน เพื่อนบ้านค่ะ หลวงพี่ท่านไม่รอ
เดินช้าๆไปมั้งไม่เห็นอะ
ท่านก็หันมาอยู่ ตอนที่ได้ยินเสียงเปิดประตู
ไม่เห็น
เป็นเจ้าแรกหรือเปล่า
มาเด้อค่ะ ป้ากินง่าย กินปลาดุกจิ้มน้ำจิ้ม ยังขาดแต่กะหล่ำปี
ถามหน่อยสิปลาดุกมันจะอยู่อีกกี่วัน
ต้ม ปลาดุกก็เดี๋ยวก็ใส่ช่องฟิตไว้ ประมาณ 3-4 วันนู่นน่ะ เพราะว่าป้ากินคนเดียว
มันก็ต้มกะหล่ำปีกินกับ
ต้มกะหล่ำปีค่ะแล้วก็น้ำจิ้มถ้วยหนึ่งปลาดุก นิดนึงป้าก็พอกิน
ถ้ามันหมดแล้วจริงๆไม่มีจริงๆนะหัวปลาเนี่ยหัวนึงก็อิ่มนะ
ไม่รู้ จะกินน้อยไปถึงไหนนะคะ
มีเยอะก็กินเยอะนะ
พูดถึงปลาดุกเนี่ย สดดีเนาะหอมอ่ะ
อร่อย
ซื้อมาดอง
ฉันถ่ายไว้แล้ว3 นาที
ไม่เอาข้าวผัดหน่อยเหรอ ข้าวผัดนี่ก็คือข้าวที่เหลือในแต่ละวัน เอาใส่ตู้เย็นไว้ ได้แล้วก็เอามาผัด ไม่อยากทิ้งค่ะเสียดาย มันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ ผัดใส่ไข่บ้างถ้ามีแหนมก็ใส่แหนมบ้าง แซ่บพี่น้อง
ลูกล่ามันเค็มยายไม่อยากให้กินอ่ะ
ปลาดุกนี่เหรอ ผัดพริกแกงเหรออ๋อผัดพริกเฉยๆ
พูดเฉย
ปลาดุก
เห็นไหมยายอยู่แถวนี้มันไม่กัดหรอกไปเบ้
น้ำจิ้ม
เบ้มันเด็กดี
ก็ไปจบมันเข้า
เด็กดีจริงๆมันไม่เคยกัดมันจะกัดท่านในตอนมานอนที่ ยุ่งมันตอนนอน เมื่อเช้านี้ลุกขึ้นมาหุงข้าวนอนกรน
ก็ให้กิน กระเทียม กระเทียมมากินวันละ5-6 ขีด
จังใดสิกินได้มันเผ็ดตัวกระเทียมก็ได้
นั่นแหละต้องกิน เพราะว่า
คือบ่กินคั่น
ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ
ดูดีๆมีสาระนะ
<laughs> ไม่ได้เป็นโรคหัวใจว่าซั่น
ดูดีๆมีสาระนะ
ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ
ตัวเองเป็นโรคหัวใจอยู่ ก็ให้กิน3 ขีด 3 ขีดก็ยังดี กินทุกมื้อไป
บ่กินดอกค่ะ กระเทียมเจียวไข่แน่กระเทียมสดดูนี่แม่ขนาดกินกับขาหมูยังไม่อยากเลย
อืม มันให้กินอร่อย
พูดแล้วก็อยากกินขาหมู
ต้นหอมนี่ไม่รู้ไงยังหาไม่เจอหาดูไม่เจอ
กินไหมลูก
แต่ว่ามันชอบกินนี่แหละเนาะ
ต้นหอมมาเหรอ มันทำให้ผมไม่ร่วง เขาบอกนะ
จริงเหรอ
หอมหัวใหญ่ หอมแดง ต้นหอมต่างๆ เนี่ย
ฉุนออกจมูกนะ
โอ้ย กินจน แต่ว่าบางเป็นหอมดองด้วยค่ะ
อืม
ร่วงแต่ผมก็ไม่หมดหัวสักที เพราะว่าแอดมินกิน ดอกอัญชัน
ห้ามมากินเลย
ชงดอกอัญชันกินเป็นประจำ ผมขึ้นใหม่เพียบ แต่ว่าไอ้ความร่วงก็ยังร่วงอยู่เอาละค่ะ ป้าน่าจะอิ่มแล้วล่ะ
อิ่มละ
แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ผัดถั่วมันน่ากินนะทำไมไม่กิน
เข้ามาแล้วก็
มันเยอะกินไปแล้ว
กดไลค์กดแชร์
นั่นได้ยินไหมคะฝรั่งเขาบอก
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ